ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับฮั่วเซ่งเฮง Gold Futures นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราเจอกันเหมือนเดิมเลยนะคะ กับพี่เก๋ศิริลักษณ์ประโกติประภาและพี่ชนชลทิศนวลพลับนะคะกูรูมือเก๋าจากฮั่วเซ่งเฮง Gold Futures นั่นเองค่ะ หลายๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเกาะติดสถานการณ์ร้อนที่หลาย ๆ คนจับตากันไปละนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นกันไปที่เรียบร้อย
ค่ะ
สัปดาห์นี้อยากจะกลับมาที่เรื่องราวเบาๆ สบายๆ กันบ้าง เพราะว่าหลายคนบอกติดอกติดใจที่พี่เก๋พาพวกเราไปเที่ยวนะคะที่วัดไตรมิตรนะคะพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เยาวราช
อืมค่ะ
ซึ่งพี่ชนน่ะไม่ยอมไป
ใช่เขากลัวร้อนเดี๋ยวผิวเสียอืมอืม
กลัวร้อนใช่ไหมคะเออก็
พอดีไม่ได้เอา sunblock มาวันนั้น
ก็เลยแบบต้องหนีงานต้องทิ้งงานในการเอาข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมในวันนั้น
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เนี่ยนอกจากการที่เราไปรู้จักถนนมังกรถนนสายสำคัญอย่างเยาวราชกันไปแล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าฮั่วเซ่งเฮงเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งร้านทองในตำนานของถนนสายนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ตำนานของฮั่วเซ่งเฮงที่ผ่านมาให้พี่เก๋เล่าให้ฟังแบบสนุกๆดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ
โอ้โหต้องสนุกด้วยเนาะก็เออฮั่วเซ่งเฮงเคยเกริ่นบอกคุณทีน่าไปแล้ว
ค่ะ
เราเริ่มจากธุรกิจโรงรับจำนำ
อ่า
นะคะแล้วคนที่ก่อตั้งก็คงต้องเอ่ยนามนิดนึงนะคะเป็นคุณปู่ของคุณต่ายธนรัตน์ก็คือคุณธงชัยพัศวงศ์
อืม
นะคะก็มองว่าธุรกิจโรงรับจำนำเนี่ยนะคะสินค้าของมีค่าที่คนมาจำนำมากก็คือทองคำ
อืม
นะคะก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือเราจะตั้งร้านทองคำขึ้นมานะคะก็เริ่มจากปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะก็ตั้งร้านทองแห่งแรกขึ้นมานะคะอืมต้องต้องเรียนว่าณตอนนั้นนะคะก็เริ่มมีร้านทองเกิดขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ่าอ่าอ่า
นะแต่เราก็เกิดขึ้นมาณตอนนั้นก็ธุรกิจก็เริ่มมีการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเริ่มรุนแรงบ้าง
ค่ะ
นะคะฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยก็จริงๆมีความหมายนะ
อืมอืมอืม
คุณคุณชนคุณอย่านั่งเฉยๆนะฮั่ว
ครับ
<laughs>
ความหมายก็คือน้ำหนึ่งใจเดียวกันใช่ไหมทีมเวิร์คโหคิดถึงสิหกสิบหกปีที่แล้วเขาคิดความหมายได้ค่อนข้างจะดีนะเขา
ครับ
ใช่ใช่
คิด คนทำงานต้องมีทีมเวิร์กนะ
อืม
พี่ทำคะแนนไปเถอะฮะ เดี๋ยวตาผมบ้าง
<laughs> อ่ะอ่ะเส้ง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 คืออะไรคะ
เซ็ง
คืออย่ามาแยกทีละประโยคทีละคำเลยฮะ
ค่ะ
เขาเราบอกแล้วว่าเราต้องรวมกัน คุณจะมาแยกไอ้นั่นไอ้นี่ไม่ได้
อ่า
เราต้องร่วมมือกัน
เอา
อ่า
ใช่ไหม
เอาฉันตอบให้ <laughs> เร่งประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะแยกท่าเดียวเลยเนี่ย
อ่ะคือ
เฮงโชคโชคลาภ
รวม อืมรวมกันเพื่อความประสบความสำเร็จแล้วก็
อืม อืมแล้วก็มีโชคลาภอืม
มีโชคมีลาภอ่า
ก็ความหมายค่อนข้างจะดีเนาะก็ต้องบอกว่าคุณคุณปู่คุณต่ายเนี่ยเป็นคนจีนที่อพยพมาจากเมืองจีนอ่ะเหมือนที่เราไปดูที่ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชนะคะ
ค่ะ ค่ะ เออเออ เออเออเออ
ก็คือเริ่มจากอะไรไม่มีอะไรเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเสือผืนหมอนใด
ค่ะเสื่อผืนหมอนใบ อืม
แล้วก็
แล้วไม่มีอะไรเลยได้ยังไงอะฮะ ก็มีเสื่อผืนหมอนใบ
ค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าโอเค
เออเออเออโอเคค่ะ
นี่พูดไม่ตรงพูดไม่จริงใจกับนัก
จ้าจ้า
เออโอเคค่ะมีเสื่อผืนหมอนใบก็สร้างอาณาจักรขึ้นมาได้
ลงทุน
ใช่
ตั้งแต่วันนั้นอืม
ด้วยความขยันอดทนนะคะแล้วก็สาขาก็ทยอยเปิดมาเรื่อยๆนะคะก็สาขาแรกอย่างที่เรียนไปแล้วก็คืออยู่ที่ตรงตรงแปลงนาม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วที่คุณทีน่านั่งอยู่เนี่ย เป็นสาขาที่สองนะคะสาขามังกร
อืม อืม
สาขาถัดไปก็คือสาขาเยาวพาณิชย์ตรงข้ามกับสำนักงานใหญ่
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาสาขาสำเพ็งก็คือตรงข้ามกับที่คุณทีน่านั่งอยู่
อ่า
นะคะก็มีมีสี่สาขาหน้าตอนนั้น
ค่ะ
นะคะเอ่อพี่เก๋ไปทำงานบ้านมาด้วยนิดนึงนะคะที่เราไปแล้วก็บอกว่าเอ๊ะร้านทองทำไมมีมีมาเล่นดนตรีอะไรให้ฟังด้วยนะคะก็
อืม อ่า
ก็เป็นช่วงตรุษจีนชุดจีนก็ต้องแบบว่าร้านทองก็ต้องคึกคักนิดนึงคนมาซื้อทอง
อืม อื มอืมอืม
นะคะก็จะมีนางงิ้วเนี่ยมาตีขิมร้องรำทำเพลงให้เอ่อเหมือนกับว่าลูกค้าที่เข้ามาก็มาฟังเพลงกัน
อ่า อ่า
นะคะมีการตกแต่งโคมไฟอย่างสวยงามทีเดียวช่วงนั้น
ค่ะใครอยากเห็นภาพไปดูได้เขามีการปั้นหุ่นจำลองจำลองบรรยากาศของการซื้อขายทองคำในยุคนั้น
ใช่
นะคะไว้ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เยาวราชเนี่ยแหละนะอ่านั่นคือในยุคของคุณปู่
ใช่
คุณธนรัตน์
แล้วก็คือช่วงนั้นก็คือเอ่อ ก็มีการยึดสโลแกนอันนึงนะคะว่าเอ่อเปอร์เซ็นต์ต้องตรงนะคะน้ำหนักต้องครบ
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณภาพของสินค้าของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยนะคะก็ได้รับความเชื่อถือนะตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะคะอย่างทองคำของเมืองไทยก็คือน้ำหนักก็คือ
ค่ะ อืม เก้าหกจุดห้า
เอ่อความบริสุทธิ์นะเก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าความบริสุทธิ์เก้าหกจุดห้า
นะคะน้ำหนักทองคำหนึ่งบาทถ้าเป็นทองแท่งก็คือ สิบห้าจุดสองสี่สี่
ค่ะ
กรัมนะคะถ้าเป็นทองรูปพรรณ
อืม
สิบห้าจุดหนึ่งหก ครับ
เออโอ้คุณตอบได้
อืม โอ
นั่น้แหละนะคะ
ปลาบปลื้มมากเลยค่ะ
ของของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยน้ำหนักอาจจะมีเกินด้วยซ้ำเปอร์เซ็นต์อาจจะเกิน
อ่า
เก้าสิบหกจุดห้าด้วยซ้ำ
ค่ะอืมอืมอืมเพราะฉะนั้นนี่คือแบบหัวใจสำคัญเลย นะคะในการสื่อสารไปยังผู้บริโภค
เป็นยุคของความซื่อสัตย์และจริงใจที่มีต่อลูกค้า
อ่ามาตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้เน้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่ มาถึงยุคที่สองก็เป็นยุคของคุณปรีดาคุณปราโมทย์พัสวงศ์มาสืบทอดกิจการนะคะก็เป็นคุณลุงแล้วก็คุณพ่อของคุณคุณต่ายธนรัตน์นะคะช่วงนั้นก็ร้านทองก็
ค่ะ
ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะคะมีแตกสาขานะคะมีอาจจะใช้ชื่อ
เยอะแยะมากมายใช่
ของแบรนด์เนมอะไรอะไรนะคะก็ ช่วงนั้นก็ของเราก็ตั้งคอนเซปต์ว่าก็ให้ลูกค้าเนี่ยนะคะมีความเชื่อมั่นในเรานะคะมันถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดต้องการที่จะมาขายนะคะในช่วงที่ราคาทองคำขึ้นเยอะๆนะคะเราก็มีเงินสดพร้อมที่จะให้ลูกค้า
อืมอืมอืม
นะคะอยากมาซื้อช่วงที่ราคาทองลงแรงๆก็มีทองพร้อมที่จะให้ลูกค้านะคะก็ช่วงนั้นก็มีการโฆษณาด้วยนะคะสำหรับฮั่วเซ่งเฮง
อืม อ๋อจำได้จำได้จำได้ค่ะ
ใช่
พี่ชนร้องได้เปล่าเพลงของฮั่วเซ่งเฮง
ร้องได้แต่ว่ามันก็ต้องมีค่าตัวในการร้องเพลงนะฮะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูร้องให้หนูร้องให้โดยไม่มีค่าตัวตอนนั้นนะตอนเด็กๆนะจะตื่นเต้นมากเลยโฆษณาร้านทองเพราะไม่ค่อยเห็นกันถือเป็นเจ้าแรก
เหรอ ถือเป็นเจ้าแรกแล้วน่าจะเป็นเจ้าเดียวด้วยนะคะ
อ่า
ก็เอาดาราดังๆช่วงนั้นมาโฆษณา
ใช่ แล้วเพลงติดหูมากเลยฮั่วเซ่งเฮงเชิญมาเชิญมา
อืม
<laughs> ใช่ไหมคะเออให้มาซื้อทองขายทอง
ใช่ อะไร
เสียงได้แต่
กันเนาะ
นะเขา
หน้าตาไม่ผ่านนะที่เมื่อกี้
ทำไมอะคะ
หน้าตาคุณยังไงก็ไม่รู้
อ้าวก็อินไงอินเนอะเพราะฉะนั้นยุคนี้ยุคที่สอง
<laughs>
generation ที่สองคือการใช้การตลาดเข้ามานะคะแล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ายังคงดำเนินอยู่ทั้งในแง่มุมของคุณภาพของสินค้าก็ดีรวมไปถึงการบริการที่ครบถ้วนและก็คาดหวังได้
ใช่ แต่ยุคนั้นก็เป็นช่วงที่เจอเรื่องวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยอ่ะปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โอ้
นะคะก็ช่วงนั้นร้านทองของฮั่วเซ่งเฮงก็ไม่ได้มีการปลดพนักงานนะคะไม่ได้มีการลดเงินเดือน
อ๋ออ๋อ ค่ะ อืมอืม
นะคะก็
ยุคนี้ก็ยังไม่มีพี่
ไม่มีนะตอนนี้ฉันไม่ไม่แน่ใจ
ยังยังไม่มีไม่ต้องมามอง
จริงๆอาจจะมีเริ่มที่ฝ่ายวิจัยข้างๆพี่เก๋ค่ะ
นะ
อ้าวพี่จะไปแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่ กิจการเรายังดีมาก
สวัสดีครับพี่
เออ
อยู่ไม่ได้เกิดวิกฤตอะไร
เออ
นะคะก็
เออ
แล้วช่วงนั้นก็มีการที่ระดม
อืม
นะคะบริจาคทองช่วยชาติด้วยนะคะของกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
ก็มีการบริจาคทองช่วยชาติไปด้วย ยี่สิบ กิโลกรัม
อ๋อ
นะคะก็มูลค่าตอนนั้น เก้าจุดห้า ล้านบาท
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
คุณทีน่ามีบริจาคทองช่วยชาติไหมช่วงนั้น
มีมีมี
จริงเหรอ
ทองแบบ เออเขาเรียกเศษทองอะไรอย่างเงี้ย
ทองของของของปลอมทองปลอมไม่ให้เปล่า
พี่แต่พี่ชนอ่ะบริจาคทองม้วน ช่วยชาติตอนนั้นคนหิวเยอะก็เลยเนี่ย
อ๋อจ้ะ
ไม่ไม่ผมก็หิวผมก็กินไม่บริจาคผมกินเองหมด
อ๋อโอเค
อืม
แหละ
เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะของรุ่นแรกต่อเนื่องรุ่นที่สองมากับการสร้างอาณาจักรร้านทองฮั่วเซ่งเฮง
ใช่
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าในระยะเวลาที่ผ่านมานั้นฮั่วเซ่งเฮงเองมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มาอย่างยาวนาน
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยในยุคหลังจากนั้นที่ผ่านมาที่เริ่มมีการให้บริการเรื่องของการลงทุนเข้ามาด้วยใน generation ที่สามและเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวเนื่องกันเมื่อพฤติกรรมผู้บริโภคเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าฮั่วเซ่งเฮงเองจะมีวิธีในการปรับตัวอย่างไรให้ผู้บริโภคอย่างเรานั้นสามารถเข้าถึงการซื้อทองคำและก็ลงทุนในทองคำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่เก๋จะมาเล่าให้เราฟังกันต่อพร้อมๆกับการเปิดตัวน้องใหม่ใช้ไลสุดๆที่พี่ชนทำคลอดมา เออเป็นบริการใหม่เป็นบริการใหม่
ไม่ไม่ใช้คำว่าผมคลอดเองก็เลยแล้วครับ
เอา <laughs> จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวอดใจรอนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้สัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ